โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่หน้าเว็บ uplay หนึ่งสองสาม นะครับผม เดี๋ยววันนี้ลองไปจัดที่เว็บนี้ดูเพื่อนๆเผื่อมีแบบแจ็คพอตดีๆเข้านะครับ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้ลองพาเพื่อนๆไปเล่นเกม Sweet Bonanza นะครับผมแต่ว่าจะเป็น Bonanza อะไรไปดูกันเพื่อนๆก็ให้เรานะครับกดตรงนี้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับหาเกมก่อน ไม่ใช่เราต้องมา ตรงนี้ครับผมคำว่าสล็อตนะเพื่อนๆ โอเค นี่มากดตรงนี้ฮะ หาค่าย พี พี เพื่อนๆ จะเป็นค่ายนี้ฮะ พี พี สล็อตไป จะเป็นฝั่งของพวกเกมสวีทเพื่อนๆหรือว่าเกมหมาประมาณนี้นะเนี่ยเพื่อนเกม The Dog The Dog House เพื่อนๆ The Dog House นะโอเคประมาณนี้เดี๋ยว อี พี หน้าเราลองมาเล่นกันนะครับเดี๋ยวหาจังหวะแบบเกมดีๆหน่อย ขอหาเกม Sweet Bonanza นี่เพื่อนๆจะเป็นเกม Sweet Bonanza นะอันนี้มันจะเป็นตัวเก่าเพื่อน Sweet Bonanza นะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น Sweet Bonanza X Mart นะครับผมเป็นเกมใหม่นะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็เข้ามานานแล้วเดี๋ยวลองเล่นดู ไปเพื่อนๆลองจัดดูฮะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาเล่นเกม The Dog House เพื่อน โอเคมา ดูตารางการจ่ายกันหน่อย ตรงไหนเนี่ยโอเคอันนี้ก็จะเป็นตารางการจ่ายของเกมนี้นะครับผม เราลองดูอันนี้ก็จะประมาณนี้นะดูแค่นี้แหละพอเลยไปเพื่อนเริ่มเล่นกันนะครับผมอันนี้เนี่ยนะครับก็มีทุนมาที่พันเดียวนะเพื่อนๆเราลองเล่นดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาซื้อแบบ feature ให้เพื่อนดูด้วย ว่าจะ work หรือเปล่าเกมนี้ เดี๋ยวแบบหมุนเล่นๆหาจังหวะเกมก่อนโอเคซื้อเลยดีกว่าหกร้อยเพื่อนๆลองจัดดูฮะ ไม้แรกว่ามันซื้อขั้นต่ำอยู่ที่หกร้อยนะเพื่อนแบบถ้าจะแบบไม้แรกมันอัดไปได้อะคือแบบ ให้เพื่อนเนี่ยหมุนเล่นไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งไปซื้อนะ แบบให้เบาๆไปก่อนนะครับ คือไม้แรกแบบมันจะมีแบบเปอร์เซ็นต์ที่แบบมันเค็มอยู่อะครับทุกคน แต่ว่าหน้านี้ผมว่าโอเคอยู่ ยี่สิบแปด คูณห้าสิบสามโอ้โหดอกเดียวพันสี่ฮะ เน้นๆไปดิครับผม ดอกเดียวเพื่อนๆ สุดจริงฮะพันสี่ร้อย เอาดิกำไรเริ่มมาแล้วครับผม สิบห้าคูณสิบ ร้อยห้าสิบบาท โอเค ต่อมาโอ้โหดอกนี้สวยอยู่คูณสิบสี่นะ สิบสี่บาทหรือเปล่า <laughs> ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับผม หรือว่าแบบจะเกลือซะละไม่เกลือทุกคน เออมาสวยทุกคนโอ้โหสามคูณสิบห้านะ ห้าสิบแปดบาท เออเดี๋ยวตั้งอีกทั้งเยอะสปิน มีต่อไหม กล้วยสวยเอาดิครับผม คือมันเหลือรอบสุดท้ายเองอะ โอ้โหบาทเดียวคูณสิบสอง สิบแปดบาทฮะ ก็โอเคทุกคนดอกแรกครับผ่านไปด้วยดีครับทุกคน ซื้อแค่หกร้อยฮะได้มาพันกว่าบาทถือว่าคุ้มจุดนะครับผมก็โอเคกำไรเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราแบบเซิร์ฟไปหน่อยเผื่อแบบมันมีแบบแจ็คพอตดีๆเข้า bet สิบสองก็ซื้อพันสองนะ มาไหมวะ ไปลองซื้อดูเพื่อนๆนัดหนึ่ง ทำสองไปเลย มาหรือเปล่าเนี่ยลองดูหน่อย สวยนัดแรก โอ้โห scatter ขาดแค่หนึ่งตัวนะ ถ้ามาหนึ่งตัวเพื่อนๆสามตัวเราก็ได้หมุนฟรีเพิ่มอีกกี่รอบวะห้ารอบนะเพื่อนๆประมาณห้ารอบนะครับ โอเคสวย ห้าสิบเอ็ดคูณสอง ขาดแค่ตัวเดียวตลอดเลยวะ หกร้อยสิบสองบาทโอเค พอได้อยู่ หืมดอกที่สวยๆไปดิแตงโมมาเยลลี่หน่อยไหมเยลลี่สวยโอ้โหตัวแพงเลยนะทุกคนทุกคน สี่สิบสองคูณสามสิบเอ็ดครับผม ยังไงฮะดอกนี้ สุดจริงพันสาม เอาดีครับผม โอเคลงเรื่อยๆมา อือหือสวยๆโอ้โหเยลลี่ตัวแพงไปดิครับผม สี่สิบคูณสามนะ ร้อยยี่สิบสองแค่ร้อยกว่าบาทเองเหรอ เออองุ่นสวยกินเรื่อยๆ <laughs> สี่บาท มาอีกสาม free spin นะผม รอดไหมเออเยลลี่ตัวแพงไปดิร้อยยี่ ยังสุด ยังสุดเอาดิ แตงโมไปต่อแล้วสามเก้าแล้วตอนนี้ ร้อยสามสิบเก้านะผม คูณยี่สิบเจ็ดดอกนี้สามพันกว่าเพื่อนๆ ผมจัดนะบอกเลย เกมสวีทโบนันซ่าอีกมัดนะเพื่อนๆลองมาเล่นดูได้นะ แม่งแบบเว็บยูเพนี่แบบสุดจริงฮะเพื่อนๆ เล่นง่ายจริงฮะ มาน่าจะหมดแล้วครับผมก็ ซื้อไปพันสองเพื่อนๆได้มาที่ห้าพันเก้านะครับผมก็ถ้ารวมทุนกับกำไรเนี่ยก็อยู่ที่หกพันแปดนะเพื่อนๆก็กำไรประมาณห้าพันแปดนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเกมนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับผมอยากจะเล่นตามผมนะหรือว่าอยากจะมาลองเล่นด้วยกันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์นะใต้ล่างคลิปนี้มาได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขออนุญาตตัวลาไปก่อนเลยนะครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ